ไร่สตอรี่สตรอเบอรี่ข้างบน
แต่หน้า
อ่า
ปกติมันต้องหน้า
มันต้องหน้าหนาว อ๋อยังขึ้นไปตรงสูง
โอ้นี่ไงคุณครูของฉัน
อ๋อนี่เขาวิ่งเขาวิ่งลงแล้ว
<laughs> เออ
โอ้งี้แสดงว่าเขาวิ่งมาตั้งเช้าแต่ตั้งแต่เช้ามืดนะมั้งเนาะ
ใช่
ขึ้นมานี้ลงละ
คุณครูของฉันนี่วิ่งทุกเช้าอ่ะ
โอ
ดอย้เนี้ยวิ่งทุกเช้าอ่ะ
แสดงว่าแกวิ่งสูงขึ้นมาสุดซอยสุดดอยสุดเขา
อืม
แล้วก็ลง
ใช่
โอ้ย
คือแกต้องวิ่งแบบ เช้าหน่อย
ถ้าออกเช้าอืมบ
เช้าหน่อย แล้วแดดจะได้ไม่ค่อยร้อน
ตอนลงไม่ตอนลงอ่ะไม่ร้อนอ่ะ
เพราะมันต้องใช้เวลาแกจะใช้เวลาประมาณ
อย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงแหละ
ประมาณสามชั่วโมง
ขึ้น ขึ้นลงอ่ะอืม อันนี้มันขึ้นมาสูงมาก ที่พักเยอะนะข้างบน เยอะกว่าข้างล่างเพราะว่ามัน เป็นชั้น
ถามว่า
ๆเตะหมอก
แปดร้อยบาทก็โอเค
อืม มีน้ำมีไฟอ่ะขึ้นมาอยู่ข้างบน
นี่
ก็ถือว่าไม่แพงหรอกแปดร้อยอ่ะคืนหนึ่ง ได้ได้ได้มุมสวยด้วยตื่นมาตอนเช้านี่แบบ
อืม
อืม
ทางพาไปจอด
จุดชมวิว
เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ
อ๋อมองไปนี่จะมีหมอกแบบ อ่ามีที่ให้จอด ภูหินร่องกล้า อ่ามีร้านขายผักขายผลไม้ เออจุดแต่ดูจุดนี้สวยนะเนี่ย
ไม่มีใครจอด
ลมลมดีด้วยลมแบบถึงเลยอ่ะ
ลมดีอยู่นะ
ระดับความสูงจากทะเลพันหก โลครึ่ง โอ้ขึ้นมาสูงนะเนี่ย โอ้ยอากาศข้างบนเย็น โอ้ยโค้งเยอะมาก ลมเย็น เหมือนหน้าหนาวเลยข้างบนเนี่ย
คนละ feel กับอยู่ข้างล่าง
คนละ อากาศคนละเรื่องเลย
ไปกินขนมวุ้นที่